เอามือไปกดที่กระจกมองทางแล้วทำไมอะไรยังอะไรเอามือไปกดที่กระจกมองทางแล้วทำไมอะไรยังไงต่อเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเรามือไปกดที่กระจกมองทางกระจกมันจะบุบลงไปครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเด็กดื้อแล้วจะโดนอะไรแต่เคยเป็นเด็กดีแล้วโดนทิ้ง
ยังวางไว้อยู่ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอ
โอเคครับต่อไปผมเดี๋ยวออกไปข้างนอกเพื่อหากระจกมองทางนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมได้เห็นกระจกข้างทางเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะลองไปกดกระจกข้างทางนะครับทุกคนแล้วเราจะไปดูกันนะว่ากระจกมันจะบุบได้จริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมัน
ไงวันนี้ฉันจะเล่นสนุกเกอร์ไม่มีใครเทียบฉันได้หรอกดูความแม่นของฉันนะจุดจุดโชว์สนุกเกอร์ขั้นเทพแล้วเอ๊ะเอ๊ะไม้ฉันหายไปไหนเนี่ยเงี้ย แล้วไม่นี่มันงูนี่นะไปนะมาบ้านฉันได้ไงไปชิว อย่ามากัดหัวฉันเลยฉันเพิ่งไปทำซาลอนมาอย่าแฟรนซิสแกหายหัวไปไหนเนี่ยเฮ้ยพักผ่อนดีกว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ ได้เลย ไม่ได้เรื่องเลยเจ้าแฟรนซิสต้องให้ฉันทำเองเอ๊ะว่าแต่ทำไมน้ำไม่ไหลเนี่ยแฟรนซิสจ่ายค่าน้ำหรือยังเนี่ยฮะ
ฉันก็จ่ายไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยว
อะไรแฟรนซิส เอ๊ะ อะไรเนี่ยทำไมมันช็อตอย่างนี้เนี่ยแฟรนซิส
โอ้ครูวิธีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทายา
แฟรนซิสมันทำไมมันแสบขนาดนี้ออกไปเดี๋ยว